In every loss, in every lie, in every truth that you deny, and each
พวกเขาไม่รู้ซะแล้วแต่ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า เราไปดูกัน ไอ้ย่อยสายบาคลั่ง คุ้มคลั่งหรือบ้าคลั่งหรืออีกชื่อหนึ่งไอ้ย่อย สายลีเจียนโอ้โหไอ้ย่อยสายลีเจียน อันนี้ผมตั้งขึ้นเอง คนที่เล่น add-on นี้น้อยมากเลย แล้วก็คือแค่คลิปคนเล่นไอ้หย่อยในไทยอ่ะก็น้อยแล้วยิ่งเจอ add-on นี้ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ เราจะมาดูกันว่า <laughs> เราจะมาดูกันว่า add-on ในวันนี้มันจะโหดหรือมันจะ แย่แค่ไหนเราจะมาดูกัน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเนี่ยนะถ้าผู้เล่นคนนั้นจุกเก่งก็ add-on นี้ก็จะเสื่อมทันที แต่ถ้าด่านนั้นมีเนื้อที่ในการจุกน้อยก็สวายหมู โอ้ เย้ หาเลย มันมีตาดำ จัดไป เอาซอกซ้ำมานะ ทำให้ผู้รอดชีวิต ขวัญก็เจอง่าย มันอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงเจอแล้วอยู่ฝั่งนู้น ไปไหนแล้ววะ ที่เห็นชุดแดงๆอยู่อะ สปิน มัน ต้องพยายามเสียไม้ ต้องบังคับให้มันเสียไม้ ไม่วะ ผลจาก add-on นี้ได้น้อยวะ เฮ้ยเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว ดัก yes มีสปิน มันรีบวางไม้เลยวะมันกลัวจัด ผมว่ามันเจอทางตันละ ตายตายตาย โอ้ยมันจะเอ้ย อะไรเนี่ย ไอเชือกข้างบน ไอเชือกข้างบน ผมว่าเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า ไม่ใช่ไอเดียที่ดีในการมาไล่ในคนในนี้ แต่ผมว่า add-on มันโดนปรับใหม่ เอ้ย ไม่หันแล้ว ฮัลโหล อัมมานี่แล้ว เฮ้ย <laughs> ข้าม เฮ้ยอย่าเล่นที่นี้อย่าเล่นที่นี้ เราต้อง ได้กำจัดตัวปัญหาให้ด่วน โดยเฉพาะไอ้พวกที่มันชอบมาจุกในบ้านใหญ่เนี่ย เฮ้ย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  โดน เจอละ บิล เฮ้ย3 คน เฮ้ย เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยนิดเดียว แขวน <laughs> อีกนิดเดียวมันก็จะไม่รอดแล้วไปไหนของมันวะ มันเป็น add-on ที่ทำให้ผู้รอดชีวิตนั้นเสียเวลามาก ถ้ายิงด่านโล่งๆนี่จบเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือก็มีเหมือนกันก็คือ add-on มันอะไอ้นี่ add-on มันทำให้เราเคลื่อนที่ช้าด้วย add-on อันแรกอะ คู่มือการปรับคาร์บูเรเตอร์อะ เฮ้ย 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 ช่างมันเดี๋ยวนู้นมีสองตรงนี้มีหนึ่ง ข้ามมา ยัดไม้ ยัด สวย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เอ้ยบิว เฮ้ยสอง สอง สองสองคนสองคน พับไม้เลย อะไรเนี่ย ฮ่า <laughs> Now you see you want ไม่เลื่อยก็ได้วะ ไหนอยู่ตรงไหนกันอีก <gasps> โอ้ข้างบนผมไม่เอาอ่ะ นี่ ไอบิวคนเดิมมันอยากปั่นเครื่อง <laughs> บิว ยังไม่เข็ดอีกเหรอเอ้ย บิว เฮ้ยตรงนี้เล่นยากตรงนี้เล่นยาก สปรินไอ้ตัวนี้ เหยียบก่อน เฝ้าเครื่องเฝ้าเครื่อง เฝ้าเครื่องเฝ้าเครื่อง ตอนให้มันมาทางนี้ โอ้ยไม่ถึง มันวิ่งช้า เฮ้ย ช่างมัน เฮ้ยไม่เอา ตรงนี้มีสอง เฮ้ย บนสอง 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 ไม่ได้วะ ไม่ถึง add-on แรกไม่ถึง เอ้ย ชาร์จแรกไม่ถึงชาร์จแรกไม่ถึงต้องประชิดตัวนี้ เนี่ยแหละเสร็จละ เฮ้ยสามคนเลยวะ ขวัญภาวาไหม เอาคอร์สไปกินก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันยังปั่นต่อ มันยังคิดปั่นต่อ เฮ้ยเครื่องนี้จะพังละ เฮ้ยเฮ้ยสปินจำได้ เฮ้ยสปินไม่มีเหรอ แหวก เฮ้ยเฮ้ยแอดชาร์จบักชาร์จบัก ชาร์จบัก เฮ้ยไม่ได้ สองอันละสปินเอาสปินก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันไปเล่นนู้น เฮ้ย เนี่ย เฮ้ยเมียมันจะไปเข้าบ้านใหญ่ไม่เอา ขวัญผวา กระโดดข้าม เติม add-on ให้ข้าซะ เฮ้ย โอ้ย พวกเจ้าจะต้องพ้นภาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังกับข้างๆ เฮ้ย นานไงผมว่าแล้ว โดน ข้างบนงั้นหรือ เอ้ย เอ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ย ไอ้นี่ เฮ้ย อย่าให้มันวิ่งกลับไปอย่าให้มันวิ่งกลับไป จัดการไอ้คนนี้ก่อน เพราะอีกสองคนมันอยู่ฝั่งขวา โอเค อยู่ไปไหนวะ หาไม่เจอวะ เฮ้ย สเต็ปอะไรสเต็ป72เหรอ เกี่ยวกาดเว้ย โอเคเลิกเล่นได้แล้ว <laughs> บอกแล้วไอ้หยอดมันน่ากลัว ไอ้หยอดมันน่ากลัว สักพักมีแทงหลังสวย คนนี้จัดที่ไกลๆหน่อย ผมอยากรู้หนึ่งอยากรู้หนึ่งอย่าง ถ้าสมมุติเรา เอาเลื่อยไปเลื่อยคนเนี้ย มันจะได้ชาร์จเพิ่มไหมอ๋อไม่ได้เพิ่ม เฮ้ยมันดิ้นหลุด มันแก้เกม ไม่ดี รู้ไหมการแก้เกมนั้นมันไม่ดี เอ้ยได้ฮาร์ดเลยปะ สวย มีคนอยู่ฝั่งนู้น มันจะแก้เกมวะ ไม่ให้แก้เกมเว้ย เกมนี้เราคุมแล้ว เกมนี้ผมคุมแล้ว ผมคุมแล้ว คุมแล้ว เลือดเจ้ามันยังไม่หมดตัว ไม่ปล่อยง่ายๆเว้ย เราจะไม่ให้คนนั้นเลือดเสียเปล่า <laughs> เป็นไงแล้วสำหรับ add-on วันนี้เป็นไงบ้างครับโหดไหม เอ้ยอย่าเพิ่งแห้งอย่าเพิ่งแห้ง อย่าเพิ่งแห้งใจเย็นอย่าเพิ่งแห้ง อยู่แถวนี้แหละ อ่ะทำไมเครื่องนี้ไม่ได้อ๋อ เรียบร้อยแห้งตายแล้วหาท่อเลย อันนี้อาจจะมีอะดรีนาลีน ไม่มี เรามาดูกันซิว่ามันเลื่อยยาวขนาดไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้ยประมาณ13ว่ะ13ที ต่อเนื่อง ใครคิดว่าไอ้หย่อย add-on เนี้ยกับด่านโล่งๆอ่ะเฮ้ย ฉันไม่ปล่อยแกแห้งตายอีกคนแน่มันเสียของ มันแห้งตายไม่ดีมันเสียของ วันนี้ผมเอาปาร์ตี้เลือดสาดมา ได้สนุกกันแน่ ดูสิ หนึ่ง <laughs> แต่ add-on นี้มีข้อเสียนะครับว่าถ้าสมมุติเราไปเลื่อยไปชนอ่ะมันจะชนเหมือนเราโดนสามชาร์จเลยทันที ไม่มีใครหนีรอดฆาตกรไร้ปราณี เราไปฟังคอมเมนต์จากท่านผู้ชม ที่เล่นตอนนี้ดีกว่า GG โอ้แรงแดงสองแรง เรามาดูกันดีกว่า เอามาฮิต ครบ เจ้าเล่ห์ครบ นักล่าครบ แฟนคนแห้งไปหนึ่ง อะไรเนี่ย ความยืดหยุ่น ได้อยู่ โอเค
And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying.